หลังจากที่เราถ่ายคลิปที่แล้วไปตามสัญญาครับ ตอนนี้เพจของเรามีคนครบหลายร้อยคนแล้วครับมึงเฮดิมึงเฮดิ ขอบคุณร้อย like สำหรับทุกคนที่มากด like เพจผมนะครับ ก็วันนี้ผมก็มีดนตรีเล็กๆน้อยๆมาฝากทุกคนครับ เราไปจ้างนักดนตรีจากแกรมมี่นะฮะ ตามมาดูครับตามมาดูครับ
One two three go.
แม้ชีวิตได้ผ่าน
งมงายนะฮะ
ไปแห่งความฝัน ฝันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นไม่ท้อที่ดีต่อกัน
หกหก
คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนละวันฝันไป ใจลิบโลก
แรงลมบอก พออาบโชคตกลง
ตกลงกลาง เอาละลง
ใจใจใจ
จบแล้วฮะขอบคุณมากครับสำหรับร้อย like ที่ทุกคนให้มาครับ แล้วผมจะพัฒนางานต่อไปครับ รักนะครับ
จำได้แล้วป่ะอย่าอย่าไม่ไม่
กูร้องเหรอ
เออ
ร้องไง
เกิดมา
เกิดมามา
เสียงเสียงเกิด
เกิด
เกิดมาเกิดมาไม่เคย เอาเสียงอะเสียง
เกิดมา
สูงหน่อยสูงมา
เกิดมา
เออ ใคร
ใคร
เหมือน
เหมือน
เธอ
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 เธอเออเออ
เธอ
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 เธอดิครับ
ว้า
เธอ